ไปดูงานเทศกาลสงกรานต์ปี หกหก จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ก่อนดูกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่อง Cherry Happy Me ค่ะ จะพาทุกคนนะคะ มาดูนี่เลยค่ะ บรรยากาศนะคะ คืนก่อนวันเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งไม่ได้จัดมาหลายปีแล้วใช่ไหมล่ะช่วงโควิดนะคะ นี่เลยนะวันนี้นะคะวันที่ สิบสอง นะคะ เมษายน หกหก ค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่แบบเราคิดถึงกันมากๆเลยค่ะ ตอนกลางคืนนะคะนี่เลย โอ้โห ท่านไหนนะคะที่มีหน้าบ้านนะคะ ติดถนนนะคะ เส้นนี้ก็จะมากางซุ้มกางเต็นท์กันแล้วทุกคนดูสิ มีนะคะทั้งซุ้มมีทั้งเต็นท์แล้วก็มีทั้งต้นกล้วยด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ทุกคนค่ะสองข้างทางก็คือแบบจะมีการเปิดลำโพงเปิดเพลงกันแล้วคือแบบหลายคนอั้นเนาะเออเราก็อั้นเราก็คิดถึงเหมือนกันแหละแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นลานน้ำพุนะคะหน้าสถานีรถไฟจังหวัดพิษณุโลกค่ะบอกเลยว่าสวยมากมันมากตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่คนพิษณุโลกนะคะจะชอบมาขี่มอเตอร์ไซค์นี่แบบนี้เลยค่ะแล้วก็มาเล่นน้ำกันนะคะแล้วก็เราจะพาไปอีกจุดหนึ่งค่ะทุกคนค่ะเป็นจุดที่นะคะ นี่เลยค่ะเป็นงานเทศกาลอาหารรวมถึงมีการก่อเจดีย์ทรายด้วยเดี๋ยวเราจะพาไปเดินเที่ยวกันนะคะตรงนี้เราก็ให้ทุกคนนะคะได้เห็นบรรยากาศของงานเทศกาลอาหารซึ่งคุณค่ะต้องอีกคลิปหนึ่งแล้วล่ะเพราะว่ายาวจริงๆตรงนี้นะคะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำนะคะแม่น้ำน่านนั่นเองค่ะหลายคนนะคะยังไม่เคยมาเห็นตอนกลางคืนแบบนี้นะเราก็เลยเก็บบรรยากาศมาฝากกันนะคะ นี่เลยค่ะโอ้โหไฟสวยมากๆทุกคนนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่า อยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆอะตื่นเต้นเอาจริงๆนะคะคือแบบไม่ได้เจอการสาดน้ำมาหลายปีแล้วเนาะพวกเรานะคะแล้วก็นี่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปนะคะจอดมอเตอร์ไซค์กันแล้วก็ไปดูน้ำพุรวมถึงน้องมัสคอตประจำจังหวัดพิษณุโลกค่ะคุณขานะคะก็คือมีการจัดนะคะในส่วนของ การก่อเจดีย์ทรายนะคะซึ่งแบบเป็นประเพณีไทยเนาะที่แบบไม่ได้มีมานานละแล้วก็นี่ค่ะเป็นซุ้มนะคะพระพุทธชินราชให้เราได้ไปสักการะนะคะได้ไป รดน้ำนะคะขอพรนะคะพระพุทธชินราชในเทศกาลปีใหม่แบบนี้นะคะสาธุค่ะให้ทุกคนได้บุญด้วยกันเนาะตรงนี้นะคะก็คือสวยงามมากๆเลยนะสำหรับพระพุทธชินราชจำลองนะคะ นี่เลยค่ะเดี๋ยวเรานะจะพาทุกคนเดินไปนะคะดูที่ก่อเจดีย์ทรายโอ้โหค่อยๆเดินอันนี้คือแบบค่อยๆเดินหนักมากทุกคนจ๋าเพราะว่ากลัวลื่นนะคะ นี่เลยค่ะมาถึงแล้วนะคะตรงนี้คือเหมือนแบบปีนี้เราเพิ่งเคยเห็นเป็นปีแรกนะเพราะว่าเขาอยากให้มีการแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะทุกคนให้มีความคึกคักในจังหวัดนั่นแหละเออดีมาก นี่นะคะเราก็พาทุกคนนะคะค่อยๆมาชมนะคะ ในส่วนของการก่อเจดีย์ทรายคือแบบว่ามีหลายแบบหลายสไตล์แล้วก็ทุกคนค่ะเราหาไม่เจอจริงๆอะว่าอันไหนได้ที่หนึ่งนะแต่ว่าคืออยากให้ทุกทุกอ่าทุกเจดีย์ทรายนะได้ที่หนึ่งหมดเลยเพราะว่าสวยงามแล้วเราก็แปลกตาด้วยนะคะเป็นแบบประเพณีสมัยแบบเก่าๆที่เราไม่เคยได้เห็นกันนะนะทุกคนนะคะนี่ค่ะสวยงามทุกคนก็มีแบบมาถ่ายรูปถ่ายอะไรกันนะคะนี่ดูสิอันนี้ก็สวยนะโอ้ยปังมากสูงมากจริงๆอันนี้ก็คือใหญ่แล้วก็มีแบบความธงใดๆนะคะแล้วก็นี่ค่ะทุกคนสวยมีความดอกไม้นะคะมีความแบบโอ้โฮสีเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็นี่เลยค่ะไชยานุภาพอ่าเขาก็แบบมีหลายนะคะหลายอำเภอมาทำกันแล้วก็มีในส่วนของหน่วยราชการมาทำกันด้วยนะคะก็คือแบบชื่นชมแหละนะคะทางอำเภอจังหวัดพิษณุโลกอำเภอเมืองนะคือจัดได้ปังมากสำหรับงานนี้นะคะแล้วก็นี่ค่ะนะอุ๊ยอันนี้ก็สวยมาแล้วนะคะน้องมาสคอตนะคะคุณชายตื่นเต้นมากนะคะคุณชายบอกว่าเนี่ยเขาย้ายมาจากตรงวงเวียนสถานีรถไฟนะคะแล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะคะโอ้โฮคุณชายก็อุ๊ยพาไปดูอีกที่หนึ่งนะคะนี่เลยค่ะน้ำพุนะคะอื้อฮือดูสิเขาตื่นเต้นมากนะคะ <chuckles> ถูกใจคลิปนี้กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะมาเล่นน้ำพิษโลกกันปะล่ะมาแม้ทุกคนสนุกนะเออบ๊ายบายค่ะ
ช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับน้องเต้าขุนนะครับ เป็นมาสคอตของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ตอนนี้ก็ถึงเป็นเวลาของเทศกาลสงกรานต์กันแล้วนะ หลาย ๆ ที่ในประเทศก็คงจะเริ่มชุ่มฉ่ำเล่นน้ำกันละ ก็ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็ขอให้เดินทางขับขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวกันอย่างปลอดภัยนะครับ แล้วก็มีความสุขตลอดเทศกาลสงกรานต์เลยนะครับ